สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กับไททันครับผม เป็นไททันปี 12 คันนี้ remap มาแล้วนะฮะ ตั้งเสียงเดินหอบไว้ นี่ครับเสียงโรตารี่เสียง9ครับผมตัวนี้กล่องเป็นรุ่นปุ่มกดครับ ตัว AI Pro 99 ดับนะครับ ตรงรุ่นฮะ อันนี้เสียงที่9ครับหอบจะมีหลากหลายนะครับแล้วแต่ลูกค้าจะชอบหรือว่าสไตล์ไหนสามารถ ปรับแต่งได้เลยหอบสามารถปิดเปิดได้ ไม่จำเป็นต้องเปิดไว้ตลอดรำคาญก็ปิดได้ครับเอาง่ายๆเสียงก็จะมีหลากหลาย อันนี้เสียงที่10นะได้ยินเสียงนะครับ เสียงที่11จะเป็น B ครับผมแทนด้วยตัวเลขนะฮะ เสียง12เสียงที่13เสียง14นี่ฮะปิดหอบได้ครับ ไม่อยากใช้งานก็ปิดหอบได้เลย เสียงที่1เสียงที่1เสียงหอบสามารถปรับความดังได้นะครับ ดังไป หรือว่าเบาไปสามารถ ปรับได้ครับเนี่ยอันนี้เสียงที่1เสียงที่2เสียง3เนี่ย เสียง4เสียง5เสียง6เสียง7เสียง8เสียง9นะฮะ โรตารี่ครับผมโหมดต่อไปก็จะเป็นโหมด U นะฮะเอาไว้ล็อกเดินทางไกลได้ครับ แต่ว่าเราติดเครื่องเสียงสามารถเอาไว้ล็อกรอบได้ เดินทางไกลก็เป็น cruise control ได้ครับโหมดนี้ cruise control ใช้งานไม่ยากครับ เราเลือกไว้ที่โหมด U เลยฮะ เนี่ยการใช้งานก็คือสมมติผมจะเหยียบคันเร่งนะสังเกตรอบ ผมจะล็อกไว้ประมาณสัก1,000 1,200 1,300นะครับ กดปุ่ม step หนึ่งครั้งเลยครับหรือว่าเราขับความเร็วอยู่ที่90 100 120แล้วแต่เราเลยครับกดปุ่ม step เลยปึ๊บนะฮะ ปล่อยขาคันเร่งครับผม สายบรรทุกหรือว่า รถเล็กรถใหญ่สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้เลยครับ ไม่เมื่อยเท้าครับยกเลิก เนี่ย ก็จะกลับมาเป็นปกติ โหมด U นะครับ โหมด L เป็นโหมดล็อกรถครับผม เนี่ยฟังก์ชัน โหมด Eco ประหยัดน้ำมันครับเข้าโหมดนี้ใช้งานได้เลย O โหมดกันลื่นฮะหรือว่าtraction control จะคล้ายๆกันครับผม ก็ใช้งานได้เลยอันนี้โหมด AI เนี่ยฮะเขาเรียกโหมด AI นี่ฮะ โหมด F 40ครับ ยังไวครับ เนี่ยผมจะเทสกล่องให้ดูก็ได้ครับผมจะเหยียบรอบแช่ไว้ประมาณสัก ประมาณ1,100รอบนะครับ10 20สังเกตรอบนะครับ30 40 50 60 70 80 90เหยียบเท่าเดิมครับ เนี่ยรอบฟาดครับ 0คันเร่งเดิม เนี่ยเหยียบเท่าเดิมครับ เหยียบจะเยอะกว่าเดิมด้วยครับแต่สังเกตรอบจะไม่ค่อยขึ้น โอเคครับผม เนี่ย ตั้งให้ลูกค้า40กับตัวไททันปี12นะครับมีตรงรุ่นสินค้ามีตรงรุ่นครับ สามารถเลือกซื้อไปใส่ได้เลยครับ <coughs> คันนี้ แต่ผมให้ดูควันเดิมๆนะครับ ตัวนี้ใช้โหมด ปิดควันอยู่ครับระดับ7แต่ผมให้ดูควันเดิมๆนะฮะ นี่ฮะ0คือควันรถเดิมๆครับ ไม่ต้องแรงมาก ดูควันครับ เดี๋ยวผมใส่ไปที่ระดับ7เนี่ยฮะ6ก็อยู่ครับ7ก็อยู่ ผมใส่7ไปนะครับสังเกต ผมเหยียบสุดเลยครับ ผมเหยียบสุดเลยนะครับ นะฮะ รอบอยู่ที่ 4,000 ครับ ถ้าเบอร์ 6 ก็จะอยู่ 4,500 ครับ สามารถปิดควัน สบายครับผม พอเจอลูกพี่ก็สามารถกด เข้าไปโหมด ตัว save ควันได้เลยเขาก็ทำงานให้เราทันทีครับผมโอเคครับ สนใจก็ กดสั่งซื้อได้เลยครับผม ก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะครับกับตัว ไททันเก่า หรือว่าสินค้า อยากสอบถามสินค้าตัวไหนก็ สอบถามเข้ามาได้ครับผม กับกล่องตัว Dinobox ครับ โอเคครับผม เนี่ย สินค้าตรงรุ่นครับ รถหล่อๆโอเคครับผมไงก็ฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ